สวัสดีค่ะ วันนี้เอิงจะมาแนะนำวิธีบริจาคเส้นผม เพื่อนำไปทำวิกช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง และก็เพิ่มรายได้ให้กับนักโทษหญิงในเรือนจำ ก่อนอื่นเราต้องเช็คก่อนนะคะว่าเส้นผมของเราเนี่ยตรงกับที่มูลนิธิต้องการไหม ซึ่งจะมีดังนี้นะคะ ผมตรงนะคะต้องยาว 6 นิ้วขึ้นไป ผมหยักโศก ผมลอนต้อง 10-12 นิ้วขึ้นไป และผมต้องเว้นการทำเคมีมาอย่างน้อย 3 เดือน จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ไม่ได้จำกัดเลย แล้วถ้าคุณสมบัติของผมเราเนี่ยได้ตามที่ทางมูลนิธิต้องการ สิ่งต่อไปก็คือเข้ามาที่ Facebook นะคะ เพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ ซึ่งเพจเนี้ยค่ะ เขาจะคอยอัปเดตรอบของการรับบริจาคอยู่ เพจจะไม่ได้รับบริจาคตลอดนะคะ เขาจะเปิดเป็นรอบๆ ฉะนั้นเข้ามาที่เพจใน Facebook จากวันฟ้าถึงคุณวันใหม่ก่อนนะคะ พอเข้า Facebook มาแล้วค้นหาเพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ พอเจอเพจแล้วนะคะ ให้ทุกคนทัก inbox หรือทักแชททางเพจไปได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบคำถามและให้ข้อมูลอยู่ ทั้งในเรื่องของรอบที่รับบริจาค และเรื่องของการเตรียมเส้นผมค่ะ การบริจาคเส้นผมจะมีหลายประเภทนะคะ ก็จะมีทั้งแบบประสงค์ออกนามและไม่ประสงค์ออกนาม แล้วก็ถ้าประสงค์ออกนามเนี่ยก็จะเริ่มสมทบทุนค่าทอวิกเริ่มต้นที่ 350 บาท และถ้าเราเลือกเป็นบริจาคไม่ประสงค์ออกนาม ทางมูลนิธิก็จะส่งเป็นตัวเลขบัญชีมาให้เราโอนเงินไปบริจาค แต่ถ้าสมมุติว่าประสงค์ออกนาม หรือว่าต้องการไปประกาศนียบัตร ทางมูลนิธิจะมีให้ลงทะเบียนออนไลน์ก่อน และส่งเลขบัญชีให้โอนบริจาคในภายหลัง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราโอนเสร็จแล้วเราส่งสลิปไปยืนยันกับทางมูลนิธิ มูลนิธิก็จะส่งข้อมูลของการจัดส่งเส้นผม ว่าเป็นรอบที่เท่าไหร่ แล้วส่งได้ภายในวันไหน แล้วต้องส่งมาที่ไหน ประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วยังงงๆ ลองทักเพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ไปได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะเขาจะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วถ้าใครที่กำลังคิดอยู่ว่า แล้วเราจะบอกที่ร้านยังไง เราจะต้องตัดผมยังไง ก็คือตามภาพเลยนะคะ ก็คือถ้าไปที่ร้านเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้ว เราก็บอกเขาไปตรงๆเลยค่ะ ว่าเราตั้งใจจะบริจาคผม ให้ตัดให้เป็นแนวตรง สำหรับใครที่จะตัดเอง อย่างเอิงเนี้ยตัดเองทุกปีที่บริจาค ก็จะแบ่งผมเป็นช่อๆแบบในรูปเลย แล้วก็ใช้ยางมัดนะคะ เวลาตัดอะค่ะ เราก็จะตัดในแนวเดียวกับที่เรามัดหนังยางไว้ ฉะนั้นผมมันจะค่อนข้างเท่ากัน และเวลาที่จะนำบริจาคก็สามารถส่งไปทั้งแบบที่เราผูกยางเป็นช่อๆได้เลยค่ะ เพื่อความเรียบร้อย และก่อนที่เราจะตัดผมของเรานะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดผมของเราก่อน ก็คือสระผมให้เรียบร้อย ไดร์ผมให้แห้ง แล้วเมื่อตัดแล้วนะคะ จะต้องนำไปผึ่งแดดอย่างน้อย 3-4 วัน เพื่อไล่ความชื้น เพราะว่าเวลาที่เขารับผมของเราไปเนี่ย มันจะต้องเก็บไว้นาน อาจจะเกิดความชื้น และถ้าเกิดความชื้นผมมีเชื้อราเนี่ย ก็อาจจะใช้ทำวิกไม่ได้นะคะ และหลังจากที่เราเตรียมเส้นผมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำใส่ถุงแกง ถุงร้อน หรือว่าถุงใสที่เป็นซีลก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นถุงซีลก็จะดีมากๆ เพราะว่าจะได้กันขี้ฝุ่น แล้วก็กันความชื้นในตัวด้วย ขอสรุปขั้นตอนสั้นๆของการบริจาคผมนะคะ ก็คือ 1 เลย รู้คุณสมบัติของผมของเราก่อน ว่าตรงกับที่ทางมูลนิธิต้องการไหมในเรื่องของความยาวต่างๆ เนาะ ข้อที่ 2 ก็คือให้ทักเพจจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ใน Facebook ไปก่อนนะคะ เพื่อเช็ครอบที่เปิดบริจาค และเพื่อเลือกประเภทของการบริจาคก่อนค่ะ เมื่อทำตามที่แอดมินแนะนำจนเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมผมของเรา เตรียมตัดผม เตรียมจัดส่งเส้นผมไปตามที่อยู่ที่แอดมินแนะนำได้เลยค่ะ และในการจัดส่งนะคะ ทางมูลนิธิขอความร่วมมือให้จัดส่งใส่ซองน้ำตาลแทนการใส่กล่อง เพราะจะเป็นการประหยัดเนื้อที่ของการจัดเก็บค่ะ และตามรูปนะคะก็จะเป็นวิกที่ทำจากผมของเราที่บริจาคไป ซึ่งในหนึ่งหัวเนี่ยก็จะมาจากผมของหลายๆคนนะ ไม่ใช่ของเราคนเดียว ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นผมที่เอิงส่งไปตั้งแต่ปี 2563 และเพิ่งจะจัดทำสำเร็จนะคะ สวยมากๆเลย หวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับนางฟ้าใจดีทุกๆคนที่บริจาคเส้นผมด้วยค่ะ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ